สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกันนะคะกับต้นล่ำซำนั่นเองค่ะ ต้นล่ำซำนะคะก็ถือได้ว่าเป็นต้นไม้มงคลนะคะที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือลักษณะของต้นล่ำซำนั่นเองค่ะ ต้นล่ำซำนะคะเขาจะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าต้นหูหนูค่ะเป็นพันไม้ที่มีลักษณะพุ่มขนาดใหญ่ ลำต้นของเขานั้นนะคะจะสูงได้ประมาณ ยี่สิบ เมตรด้วยกันค่ะ ลำต้นนะคะจะมีลักษณะเป็นเปลือกไม้ผิวสีดำใบของเขานะคะจะมีลักษณะติดกันเป็นพวงซึ่งสีของใบจะมีสีเขียวค่ะ นี่ค่ะลักษณะใบนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เลยนะคะ จะเป็นพวงๆแบบนี้เลยค่ะ นี่คือลักษณะใบของต้นล่ำซำนั่นเองค่ะ และนอกจากจะเป็นต้นไม้นะคะที่ให้ความร่มรื่นแล้วนะคะยังมีความหมายเป็นมงคลอีกด้วยนะคะ เขาว่ากันว่าในด้านความเป็นมงคลนั้นนะคะตามความเชื่อค่ะเป็นต้นไม้ที่คนนิยมปลูกนะคะปลูกไว้ภายในบ้านนะคะมีความเชื่อกันว่าต้นล่ำซำนั้นเป็นพันไม้ที่ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินการงานความรักนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอีกด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะความสูงของต้นเนี่ยนะคะยังเชื่อว่าจะทำให้เจ้าของที่ปลูกนั้น อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ คำว่าล่ำซำก็หมายถึงพออยู่พอกินนะคะก็เป็นความหมายดีๆนะคะของต้นไม้มงคล ที่น่าหามาปลูกกันค่ะ นี่ค่ะต้นล่ำซำนะคะ นี่จะให้คุณผู้ชมดู ลำต้นของต้นล่ำซำเนี่ยค่ะ นี่ลำต้นเปลือกของเขาจะเป็นประมาณออกสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะน้ำตาล ดำๆเข้มๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นใบนะคะใบของต้นล่ำซำค่ะ เป็นแผ่เป็นพวงแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ลักษณะใบของเขาค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้นะคะ ที่ให้ร่มเงาความหมายดีด้วยนะคะ นิยมปลูก ไว้ หน้าบ้านก็ได้นะคะ ภายในบ้านก็ได้ค่ะ ให้ผู้ชมดูนะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้รัญญาจะปลูกไว้ใส่กระถางนะคะ ก็จะไม่ค่อยโตมากนะคะ ถ้าเอาลงดินอ่ะจะโตกว่านี้ค่ะ ใบ ของเขานะคะ ก็ตัดไปบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะ ของต้นล่ำซำนั่นเอง ใครที่ชื่นชอบต้นไม้นะคะ อยากจะหาต้นไม้ มาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อให้ความร่มรื่นนะคะ คุณผู้ชม ต้นล่ำซำนะคะ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งในนั้นนะคะ ความหมายดีด้วยนะคะ ลักษณะใบ นี่จะเป็นพุ่มๆนะคะ อันนี้รัญญาก็ตัดไปบางส่วนนะคะ จะให้คุณผู้ชมดูชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นของเขาเนี่ยค่ะ สูงนะคะ มีความสูงได้ ยี่สิบ เมตรเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็ปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ นี่ใส่กระถาง ใบของเขาค่ะ สวยงามเลยทีเดียว ใบจะเป็นเนี่ยค่ะ รวมๆกันนะคะ ปลูกกลางแจ้งก็ได้นะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดู ล่ำซำนะคะ ใบของเขา นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลนะคะ ที่น่าปลูกประดับบ้าน ปลูกเพื่อความร่มรื่นนะคะ ความหมายของเขาก็ดีมากๆอีกด้วยค่ะ เขาบอกว่าต้นล่ำซำนั้นเขาจะคล้ายๆกันกับต้นหูกระจงนะคะ ชื่อเขาก็มีชื่อเรียกกันนะคะ ก็คืออย่างล่ำซำแล้วก็จะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือต้นหูหนูนะคะ ที่เขาเรียกกัน นี่ค่ะ ใครที่ชื่นชอบต้นไม้มงคลไม่ควรพลาดเลยทีเดียวค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะ เข้ามากดติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ